สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม <coughs> จะพามาอัปเดต ผักบุ้งแก้วที่นาของเรานะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบแปดแม่นบ่ เราหลงว่าแต่หกสิบเจ็ดมาโดนเนาะทีนี้หกสิบแปดแล้วครับ โอเคก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งครับผมเริ่มแตกยอดกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งหน่อยหนึ่งเด้อครับ เห็นกันบ่ครับ นี่นะครับ เริ่มแตกทยอยแตกยอดแตกอะไรแล้วนะครับดูใกล้ๆนะครับ นะครับเริ่มแตกตาแตกยอดออกมา บางอันก็ได้คืบละบางอันก็เกินคืบแล้วครับ ถือว่าโอเค เป็นหน้าที่เอ้ยเป็น หน้า พึง พึงพอใจครับผม ว่าจังไหนเนาะอันนี้คืออัปเดตให้ดูนะครับ ก็อย่างเช่นเคยที่เคยวอลแต่ละคลิปอะครับ เราเหลือไว้อีกนิดนึงนะ ตรงนี้ประมาณหนึ่ง หนึ่งไร่ ประมาณไร่ไร่หนึ่งกับอีกงานหนึ่งประมาณนี้ครับงานหนึ่งสองงาน แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ไร่กับสามงาน ตรงนี้ก็ไร่ประมาณ ไร่ กับหนึ่งงานประมาณนี้ครับ ก็เราวางแผนเพื่อที่จะ เก็บวันละล็อกวันละล็อกวันละแถวครับวันละเข้าวันละล็อกวันละล็อกมันจะครบหนึ่งอาทิตย์พอดี เราตีไว้ล็อกละสามสิบถุงนะครับ ประมาณนะล็อกหนึ่งอย่าให้ขาดสามสิบ มารอดูถึงวันนั้นจะได้ตามเป้าเราไหม ไอ ขนาดล็อกนะครับ ตรงนั้นจะเป็นห่างกันสี่เมตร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  ตรงนี้อาจจะอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบ สี่เมตรยี่สิบสองอัน แล้วก็น่าจะมีแถวนี้ด้วยมั้งเพราะว่า พอดีพื้นที่เรามัน มันกว้างฝั่งนี้นิดนึงแต่หัวก็เท่าๆกันนะครับสี่เมตร แต่ตรงฝั่งฝั่งที่เรา ยืนอยู่นี่จะกว้างนิดนึง นะครับแล้วก็ทำไว้ ห่างออกไปนี่ก็ประมาณ เมตรห้าสิบถึงสองเมตรนั่นแหละครับ พอดีคน คนปลูกเขาปลูกริมฝั่งนี้ครับเขาไม่ได้ปลูกฝั่งนี้เห็นไหมมันจะคดนิดนึง พอดีเพิ่นปลูกใส่ตรงกันนะครับ ปลูกสวนกันคนหนึ่งปลูกฝั่งนี้คนหนึ่งปลูกฝั่งนู้น หน้ากว้างก็เลยจะบกว้างปานใดครับ แต่ไม่เป็นไรก็เดินได้อยู่ แล้วก็ เต็งๆจากหน่อยครับ ถึงตอนนั้นเราค่อย ขุดออกนิดนึง น่าจะเดินได้อยู่ครับ นี่นะ ก็บรรยากาศดีครับอันนี้ภูหอของเรา ไปเดินลงไปดูกันใกล้ๆนี่ แถวนี้ก็จะ เริ่มแตกกันละเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เห็นไหมครับแตกออกมาปิจิปิจิปิจิเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละนี่แหละ นี่แหละครับคือ ต้นผักบุ้งของเราในอนาคต นี่นะ เริ่มติดละ เริ่มติดดอกออกผลแล้ว อีกประมาณสัก สองอาทิตย์ เราน่าจะได้เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ สองอาทิตย์เดี๋ยวถ้างั้นอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะตัดอ้อยเรามีอ้อยด้วยนะครับนี่ นิดนึงอันนี้เริ่มแก่แล้วจะได้รีบมาตัดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปลูก ดูดูใกล้ๆเอา ดูกันใกล้ๆจะจะผมลงไปไม่ได้นะครับมันเป็นตม ลงไปนี่บุ้มเลยนะเนี่ยมันยังไม่แห้งแห้งแห้งยังไม่ถึงแบบ ขีดสุดใช่ไหม มือกดลงไปยังเป็นบุ๋มเลย เดินลงไปนี่เป็นโคลนจุ๋มเลยแหละ นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับเห็นกันหรือยัง นี่แหละไอ้แตกตาออกมานี่แหละที่จะเป็นลำต้นของเราครับชุดแรก ชุดแรกนี่เราจะได้เก็บสั้นๆก่อน ทำไมเก็บสั้นๆใช่ไหมเราเก็บสั้นๆไป ไปขายตลาดนัดก่อนครับ เพื่อที่จะตัดให้เขาแตก เพื่อนแตกลูกแตกหลานออกมาเยอะๆนะ นี่ก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตและ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ถ่ายให้ดูบ่อยๆ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไอ้ถ้าใครสนใจก็ อยากเข้ามาชมก็ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับอยากเข้ามาศึกษาอยากเข้ามาเบิง ว่าเฮ็ดจังไดครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยินดีให้คำแนะนำ ตามประสบการณ์ที่ผมมีมานี่แหละครับให้ทุกอย่างไม่มีกัก เข้ามาชมสวนเราได้ เดี๋ยวบอกเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า หก สวนเราตั้งอยู่ ตำบลหนองคันอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะสวนเอ้หมายถึงที่นาผักบุ้งนะครับ แต่ไร่บุญตาของเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยห่างจากไร่เราประมาณห้ากิโล โดยประมาณครับประมาณนี้ เพราะว่าที่นาเราอยู่คนละที่กับสวนเรา ขับรถแป๊บเดียวครับอยู่คนละตำบลแต่มันเป็นตำบลรอยต่อกัน เพราะว่าอำเภออยู่ตรงนี้นะครับอำเภออยู่นี่ อันนี้เราติดถนนเลยนะของเรา นี่ก็มีทางไปนี่นี่อำเภอครับอำเภออยู่ประมาณนี้ สถานีตำรวจก็อยู่ประมาณนี้แหละครับใกล้ๆกัน โอเค คลิปนี้ผมจะฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้ให้กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันหน้ามาอัปเดตให้ดูใหม่นะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวอัปเดตอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับเผื่อมีคนติดตามอยู่เนาะเผื่อมีคนสนใจทำเหมือนผมเนาะผมยินดีนะครับยินดีอยากให้แถวใกล้ๆผมอยากให้ทำสัก สิบคนยี่สิบคนเราทำเราก็รวมกลุ่มกันไปขาย ที่ส่งตลาดผักตลาดอะไรเขาเลยครับ ทำน้อยๆมันไม่คุ้มค่าน้ำมันทำเยอะๆจะได้ฝากกันไปขายครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ